การตรวจสอบที่มาของปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดวันนี้อนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำได้เชิญตัวแทนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาการแพร่ระบาดเป็นครั้งที่สองนะคะแต่ว่าทาง ซี พี เอฟ นั้นไม่ได้เดินทางมาให้ข้อมูลค่ะเพียงแต่ว่าส่งหนังสือชี้แจงมาแทนเท่านั้นซึ่งในครั้งต่อไปนะคะทางอนุกรรมาธิการก็เตรียมที่จะเชิญสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานกฤษฎีกาเพื่อที่จะมาเสนอแนะเกี่ยวกับการฟ้องร้องเอาผิดกับบริษัทเอกชนที่เป็นต้นเหตุแห่งการแพร่ระบาดติดตามจากคุณยานีไหว้ครูนะคะรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณยานีคะ
โดยนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ก็เปิดเผยนะคะว่าตั้งใจที่จะเสนอยติด่วนด้วยวาจาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำค่ะและวันนี้ในขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องของดราม่าในการเสิร์ฟอาหารให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเมนูปลาแกะหรือว่าเมนูปลาหมอคางดำแกะค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าปมร้อนกลางรัฐสภาเมื่อเมนูปลาหมอคางดำแกะถูกเบรกในการเสิร์ฟให้กับสสในห้องอาหารของสภาผู้แทนราษฎรนั่นเพราะว่ามีสสได้สอบถามถึงรสชาติทำให้นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ค่ะที่ขณะนั้นก็จะเสนอยติด่วนด้วยวาจาเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาปัญหาการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำนั้นได้นำปลาทอด ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะไปเสิร์ฟแต่ว่าถูกสั่งห้ามไม่ให้ผู้ช่วยสสนั้นขนอาหารไปห้องอาหารและห้ามถ่ายคลิปภาพในการกินปลาทอดด้วยทำให้นายณัฐชานั้นออกอาการเดือดแล้วก็นำปลาหมอคางดำทอดมามอบให้สื่อมวลชนชิมแทนพร้อมกับรั่นวาจานะคะว่าจะไม่ยอมหากสภาไม่ให้เสนอยติด่วนในวันนี้ค่ะ
ห้องอาหารสภาเนี่ยมันมีความลับสูงขนาดนั้นเลยเหรอในการชิมปลาหมอคางดำเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ได้ทุกกรณีแล้วก็มีสายเรียกเข้าจากท่านพิเชษเข้ามาผมยังไม่ทันคุยสายด้วยก็วางสายไปเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเข้ามาในสภาเนี่ยมันเริ่มจะมีความไม่ชอบมาพากลแล้ว มันมันยากเหลือเกินนะการตั้ง อนุกรรมาธิการในการศึกษาเรื่องนี้ก็ทำไปก็อย่างมีเรียกว่าข้อติดขัดหลายๆอย่างวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตั้งยติด่วนหรือไม่แม้กระทั่งว่าปลาหมอทอดยังเอามาให้สสชิมไม่ได้ผมกังวลเหลือเกินว่ายติด่วนของผมจะเป็นหมันหรือไม่ก็ฝากติดตามในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแต่ถ้าไม่ให้ตั้งยอมไม่ได้ตายเป็นตายให้รู้กันไปว่าจะส่งต่อระบบนิเวศแบบนี้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลัง
ส่วนการประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาปัญหาปลาหมอคางดำสรุปว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ไม่ได้เข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการค่ะเพียงแต่ส่งเอกสารซึ่งนายณัฐชาก็เปิดเผยว่าเอกสารที่แนบมานั้นพบรายชื่อนิติกรเจ็ดในขณะที่มีการนำปลาพันปลาหมอคางดำเข้านะคะมีชื่อนายบัญชาสุขแก้วปรากฏอยู่ซึ่งปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมการประมงค่ะจึงคาดว่าน่าจะตั้งใจที่จะให้ติดตามต่อในประเด็นนี้ค่ะโดยเชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณหรือว่านัยยะว่า ซี พี เอฟ นั้นพยายามสื่อสารถึงกรรมาธิการค่ะ และในสัปดาห์หน้าค่ะอนุกรรมาธิการได้เชิญอัยการสูงสุดสำนักงานกฤษฎีกาผู้อำนวยการมูลนิธิไบโอไทยเพื่อหาข้อสรุปในข้อกฎหมายในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากบริษัทเอกชนขณะเดียวกันก็ได้ทำหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศเพื่อสอบถามเรื่องของบริษัทขายพันธุ์สัตว์น้ำชนิดนี้ให้กับบริษัท ซี พี เอฟ ค่ะสอดคล้องในประเด็นเดียวกันนี้นะคะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ก็นำโดยนายศักดินัยนุ่มหนูประธานกรรมาธิการค่ะแถลงแนวทางแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำหลังกรมประมงและสมาคมประมงแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์สมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยเข้าให้ข้อมูลค่ะโดยเปิดเผยว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้จะมีการคิกออฟรับซื้อปลากิโลกรัมละสิบห้าบาทนานสองเดือนค่ะพร้อมชี้ค่ะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องผลักดันเป็นวาระแห่งชาติต้องมีแผนดำเนินการที่ชัดเจนในแต่ละพื้นที่รวมถึงเสนอแนะการแก้ไขพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้มีกลไกในการป้องกันควบคุมไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตและย้ำค่ะว่าที่สำคัญนั้นต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นต้นเหตุในการแพร่ระบาดรวมถึงการชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะและจนถึงตอนนี้ค่ะในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้มีวาระการเสนอยติด่วนด้วยวาจาในการตั้งกรรมาธิการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติระหว่างตัวแทนวิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านในเรื่องนี้โดยในช่วงเช้าค่ะช่วงหนึ่งนายปรเมศจีนาสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการตั้งกระทู้สดด้วยวาจาถามเรื่องปลาหมอคางดำแต่ว่าเปลี่ยนประเด็นกลางที่ประชุมเลยค่ะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือแทนค่ะ ค่ะล่าสุดในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการเสนอยติด่วนด้วยวาจาเรื่องของการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำอยู่ค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ